อยากเริ่มสร้างตัวตน แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อน คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าที่เข้ามาสร้างตัวตนบนออนไลน์แล้ว ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีนะคะครูแหม่มก็เป็นคนหนึ่งที่เคยเป็นแบบนั้นนะคะ ในวันแรกที่เข้ามาสร้างตัวตนบนออนไลน์นะจับจุดไม่ถูกเลย ไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหน ไม่รู้ว่าจะเป็นใครบนออนไลน์นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ ใครที่ดูคลิปนี้แล้วยังเริ่มต้นไม่ถูกนะคะ ดูจนจบแล้วคุณจะรู้ว่าคุณจะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีนะสิ่งแรกเลยนะคะ ที่คุณจะต้องเริ่มเลยคือ คุณจะต้องรู้ว่าคุณเป็นใครบนออนไลน์ก่อน สิ่งนี้นะคะ ให้คุณคิดขึ้นมาเลยว่าคุณอยากเป็นใครบนออนไลน์นะคะ ไม่ใช่ไปตามหาตัวตน เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณจะต้องรู้อันดับแรกเลยคือ คุณอยากเป็นใครแล้วเป็นคนคนนั้นนะคะ สร้างคนคนนั้นขึ้นมา พอคุณรู้แล้วว่าคุณจะเป็นใครบนออนไลน์ใช่ไหมคะ สิ่งที่สองเลยคือ list มาว่าแล้วคุณอยากได้ลูกค้าแบบไหนนะคะ บางคนอาจจะงงและสงสัยว่าอ้าวแล้วฉันจะรู้ได้ยังไงว่าลูกค้าของฉันเป็นใครใช่ไหมคะ ให้คุณมโนเอาเลยค่ะ คุณอยากได้คนแบบไหนมาเป็นลูกค้านะคะ ก็ list มาเลยนะคะ list มาเพื่ออะไร ถ้าหากว่าคุณรู้แล้วว่าลูกค้าของคุณเป็นใครบนออนไลน์ คุณจะหาปัญหาของลูกค้าได้ เมื่อคุณหาปัญหาของลูกค้าได้นะคะ คุณจะสามารถทำคอนเทนต์ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายเลยนะคะ คุณจะรู้เลยว่าลูกค้าคือใคร และมีปัญหาอะไรนะคะ และสิ่งนี้จะทำให้คลิปวิดีโอของคุณเนี่ย เวลาที่คุณโพสต์ลงไปแล้วเนี่ย จะไปตรงกลุ่มเป้าหมาย จะไปตอบโจทย์ คนที่เป็นลูกค้าของคุณแบบตรงจุดเลยนะคะ ใครคิดว่าถ้าคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นใครลูกค้าเป็นใคร คุณจะสามารถทำคอนเทนต์ได้ตรงกลุ่มเป้าหมายแน่นอน พิมพ์มาว่าแน่นอนนะคะ ครูแหม่มสอนตัดต่อสวัสดีค่ะ